โอเคกราบสวัสดีคุณทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วครับช่อง dekchairiw Channel นะครับ มากับเรียวมะ jungle อีกเช่นเดิมนะครับโอเคเราไปฟาร์มเหมือนเดิมของเรานะครับ blue buff ของเรา ตอนนี้ฝั่งเราก็จะมีเอลซูสเวเรสเลียนาแล้วก็ยานเชียแล้วก็เรียวมะของเรานะครับโอเคมา โอเคฝั่งนู้นก็จะมีแวนเฮลซิงอีชาเซเนียสวูคองแล้วก็สกาว โอเคก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับโอเคเรามาฟาร์ม blue เหมือนเดิมของเราแล้วก็ป่าแล้วก็สะดึบดับโอเคมา เกมนี้เราก็เจอลิงด้วยนะทุกคน เดี๋ยว ตุ๊บตับโอเคเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไรตีขี้ไปตีดวงน้อยตีดวงน้อยโอเค ฮะตึบตับตับเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยยันหยานยันหยานใจเย็นนะโอ้ยแล้วเอลสูเราเจออีชาขึ้นไปเติม ถอยก่อนนะลินเนี่ยหน้าบอก นั่นนะข้างล่างเหมือนจะมีประเด็นโอเค ลิงมาตรงกลางเหรอลิงจบไหนอะทุกคน โอเคลิง จบข้างบน เพราะว่ามันข้างใต้ตีนมันเป็นบัว เอายันหยาน เอายันหยานเฮ้ยจะมีประเด็นเหรอเฮ้ยสกงสกัดเฮ้ยเจ้าสกงสกัดป่าแทง น่าเจ็บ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  เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บหน้า เมื่อกี้ยัง warp อยู่เปล่าเอา warp อยู่เฮ้ยเจ้านั่นน่ะโอเคไปแล้วบ๊ายบายมาทักทายแค่นี้แหละโอเคถอยโอเคเราไม่แย่งใครอยู่แล้ว อ้าว
Blood on my hands.
อ้าวอ้าวแล้วอีชาโดน sniper ซูมแล้วอีชาโดน sniper ซูมเราจะสไลด์ไปดึบแทงปาดนะไหม โอเค อ๋อโดนเรียหน้าโป๊อีกไปเราไปเล่นข้างบนกันดีกว่าโอเพราะว่าเราจะได้มาเล่นตรงมังกรกันเนาะ โอ้ยโอ้ยยัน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 นะ first blood นะเฮ้ยเฮ้ยเวเลสล่อปั๊บ เอาโดดมาแทงอัดสวนโอ้โดดมาเต็มเลยตายลิงอะตายเดี๋ยวโอ้โดนนี่หน้าเราอีกขวนโอเคแวนฟิกแล้วโอเคเพื่อนพอแค่นี้ก่อนก็ได้นะจังหวะนี้สวยมากทุกคนเลย แล้วก็เรามา ได้ตีชิวเนาะ ตะกี้มันพุ่งมาแบบเซเนียลมันกระโดดย่ำมันกระหม่อมแล้วก็โอ้โหโอ้โหอ้าวแล้วลิเลียกูเข้าสุด เอาแล้วแวนไม่ตายเหรอแล้วแวน warp อยู่หรือเปล่าปั๊บนั่นนะ ไม่มี โอ้จ้าถอยจ้ะ ตะกี้ก็เซเนียลมันย่ำกระหม่อมมาพอดีเนาะ แล้วลิงมันก็สไลด์มาเอาเวเลเราพอดีแล้วแม่งโดนเราแทงแบบตันสองตัวเลยอะแล้วลีน่าเราก็โป๊กสองอย่างเงี้ยโหแบบ double damage อะโอเคเรามาฟาร์มของป่าชัมมิ่งของเราเหมือนเดิมดีกว่าโอเคจะได้ไม่เสียเวลาในการฟาร์มนะโอ้โห โอเค อ้าวแล้วยันหยาดเราโดนลุมยันหยาดเราโดนลุมแล้วลิงไปโอ้โหแล้วยันหยาดเอาสกัดมาได้โอ้แล้วลิงไม่สู้เลยอ่ะแล้วเวเลสเราไปช่วยเติมแล้วว่าไงอ่ะโอเคแต่เราก็ยังจะฟาร์มเลสอยู่เหมือนเดิมเนาะเสียงกูหายไปไหนละเฮ้ย โอเค ตีตัวเล็กก่อนก็ได้ โอเคเราไปเล่นตรงกลางดีกว่าตรงกลางน่าเล่นอ้าวแล้วรีเลย์ดักแล้วปือปาบตาบนั่นไง อีชากุยไม่ทำอะไรเลยอ่ะยังไม่ได้ขยับอะไรเลยอ่ะ โอเค เรา โอเคลิงเอาบูไปละเราเอา Dark Slayer ก็ได้โอ้ยแต่ว่าติด buff ว่ะทุกคน ติดไอที่มันลดเปอร์เซ็นต์การโจมตีอ่ะไอ buff มังกรอ่ะ แต่มันแป๊บนึงก็จะหมดแล้วโอเคเวเลสเราคัดให้เนาะ โอเคสวยงามมาก เราไปเล่นตรงกลางน้องลิง น้องลิง น้องลิงไปไหนอ้าวโดนโป๊กไง โอเคเราไปเล่นข้างบนช่วยเอลซู โอ้แล้วนี่ก็ อีเกือบตุยเอ้ยเกือบโดนเล่นแล้วทุกคนดีนะต้นเกมลิงมันทุบยังไม่ขี้ ตะกี้ไม่ขี้เหรอไม่งั้นเลือดกูจะไม่เท่านี้เหรอ โอเค ไม่เป็นไร ผมอยากกลับบ้านแล้วกลับก็ได้วะโอ้ งั้นอย่าอะไรล่ะงั้นเรามาดักตรงกลางไงหวังว่าจะมีตัวไง แล้วก็มีตัวไงแล้วลิงกำลังตีอยู่ไงอ๋อเรา เจอสไลด์ปุ๊บปาดแทงแต่เซเนียลตุยอ้าวแล้วลิงมาว่าไงอ่ะลิงแล้วเอาสุดด้วยไงเอาตันแล้วก็ซีซีต่อเทซีซีต่อนี่ไง โอเคตีบ้านดีกว่าเพื่อนเราเอาสุดจังยันหยัน โอเครอกันทุกคนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเดี๋ยวเราไปการบ้านแทนยันหยานดีกว่าเพราะว่ายันหยานเราโลนเลยล่ะ เลือดโลมันโลนเลยอ่ะโอเคปาดแต่ พันลินคลิปก่อนเดี๋ยวแม่งตีป้อม แล้วว่ายังไงจังหวะนี้แล้วยันหยานบอกโจมตียันหยานบอกโจมตีบอกว่าอยากจะเอาด้วยโอเค อยากจะเอาด้วยก็เข้ามาสิจ้าสกัดอ้าวไหนเข้ามาแล้วยันหยานกดอันตีแล้วปาดแทงสไลด์ปึ๊บตามไปทีนึงแล้วขอโทษโอ้โห ตาย โอ้ เจ็บคอฟรีเลยโอเคเพื่อนขอบคุณที่ยังไม่กลับบ้านแล้วช่วยตีแต่ก็ไม่เป็นไรนะปาด เอาอีชาว่าไงสไลด์ดึบดึบแทง นานาโอเคฟิกถือว่ายังรอดตัวไปนะโอเค เรา กลับไป เล่นข้างบนดีไหม เดี๋ยวขอแวะเอา เดี๋ยวขอแวะเอาเลสก่อนงั้นเราจะไปเล่น ข้างบนเนาะ
I walk a lonely road.
โอเคปาด ไปเล่นมังกรของเราเพื่อเพิ่มพลังโจมตีสดีดีโอเค แล้วก็เอาบับบูก่อนนะทุกคนใจเย็นๆเอาละเพื่อนเราเอาแวนไปแล้วไงแล้วข้างบนเราไหวไงข้างบนเราไหวชิวไงแล้วลิงมาเอากลางไงเราต้องเคลียร์กลางเลยทุกคน เราต้องเคลียร์กลาง ไม่เคลียร์กลางแล้วไปเคลียร์ข้างล่างดิเฮ้ยเอ้ยแล้วยันหยานกูทิ้งเลนไงแล้วยันหยานกูวางงานเนี่ยโอ้ป้อมกูแตก นะปึ๊บแทงแล้วนะออก โอเคเราก็กลายเป็น offlane ชั่วคราวนะครับ เพราะว่ายันหยานเราทิ้งเลน โอเคแต่ไม่เป็นไรโอเคเพื่อนเอา มังกรให้เนาะถือว่าสวยมากแล้วเราเคลียร์ข้างล่างต่อดีกว่าเพราะเราเป็น offlane ชั่วคราวนะครับ <laughs> โอ้ยยันหยานกูทิ้งเลนแล้วก็รวมกลุ่มเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเพื่อนโอเคตีก็ได้ถ้านายอยากจะตีก็จะ ปึ๊บตับแทง โอเค อ้าว แล้วยืนเชิงอย่างนี้อยากจะเข้ามาก็เข้ามาสิอยากจะเข้ามาก็เข้ามาสิโอเคอ้าวโดไหมมึงตุยเฮ่ ช่วยเหลือหน่อยโอเคเอามันจริงอะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเราเอามันจริงอะโอเคเราเอามันจริงไงมันโดดมาอย่างนี้เราก็ฆ่ามันตุยเย่เลยไง โดดมาไงตอนแรกเพื่อนเราก็ลังเลนะจะเอาดีไหมแต่เราเอาอยู่แล้ว แทงเราก็เบิร์ดตายได้ เราก็แค่ลุมกระทืบมันนะโอเค แล้วเพื่อนเราเอาไงแล้วเพื่อนเราจะเอาลิงไงเราก็สไลด์เอาลิงสไลด์ปาดแทง ตายไหมนะมึงตายไหมมึงไม่ตายหรอลิงโอเอลซูโอเคมึงไม่ตายจริงด้วยโอเค ได้เวลาเรากลับไปเอา object ดีกว่า เอลซูมาช่วยตีหน่อยเพื่อน เอลซูมาช่วยตีหน่อยใครสักคนมาช่วยตูตีหน่อยโอเคขอบคุณที่มาช่วยตีนะครับ จะได้เร็วๆหน่อย ว่าดูเหมือนฝ่ายตรงข้ามนั้นจะมานะโอ้แล้วเปิดแมปมาแล้วนะปาดโอเคไม่ทันแล้วนะจ๊ะ เราปล่อยไหนดีเราไปเล่นตรงไหนดี โอ้ยยันหยาดเราดักไงโอเคเราปล่อยบนก็ได้นะเพราะว่าดันตรงนี้ละ บนเรายังไม่ได้เคลียร์คลิป เราดัน โอเคผมขอไปเอาบูก่อน เพื่อเป็นการเอา slow cool down แล้วแวนกูโดนลุมสกรรมแล้วแวนกูโดนลุมสกรรมแล้วเซเนียกูว้าไปช่วยแวนแล้วก็ตุยไปทั้งสองเลย นะทีมเราไหว ทีมเราไหวอยู่แล้วแล้วควบ2 buff ไงแล้วโลภด้วยไงควบ2 buff ไงแล้วตอนนี้สกัดก็กำลังจะทำเลนล่างไง โอเค งั้นอย่างน่าจะกลับไปกันเนาะ โอเค เอา2 buff ก็ได้อยู่แล้วไหวชิวนะครับ โอเคข้างบนเราก็ดัน เรารวมสักทีแล้วก็จบไปดีกว่าอ้าวลิงโอ้ ติดเกลือโอ้โหกูไม่ได้แดกอีกจบเลยเรียวมะอย่างนี้ นายไม่มีทางที่จะ เล่นเรียวมะเซียนได้แล้วอ้าวแล้วอีชาสไลด์ปาดแทงโอเค flicker อีกแล้วอ้าวลิงนายจะเอาหรือเปล่าล่ะแล้วเพื่อนเรายืนไงเราก็แทงแล้วเราก็ปาดแล้วก็แวนแล้วก็แวนแล้วก็แทงแล้วเราก็แทงอีกทีนึงแล้วก็สไลด์ปุ๊บออกโอเคตุยเย่กันหมดเลยอ้าวแล้วเจอบอลเกนจิไปแล้วโอ้โหโอเคแล้วยันหยานแล้วเข้าไปลำยันหยานแล้วเข้าไปลำว่าไงยันหยานแล้วเข้าไปลำแล้วก็สไลด์อีชาเราจำได้ว่านายไม่มี flick ก็ ปุ๊บแทงตายโอเค ตายไป4ตัวเหลือสกัดตัวเดียวโอเคน่าจบได้แล้วมั้งทุกคนไม่ได้จบได้แล้วโอเคเบิร์ดมันไม่ตายเลยแม่งถึกเหลือเกินโอเค เอ้ยแล้ว wave ใหม่มาไงทุกคนน่าจะเล่นได้อยู่เนาะมา โอ้โหแล้วคลิปชนอีกมึงกวนตีนยังว่าโอ้ จีส ตายโอเคเอช มาเพื่อนแล้วน่าจบได้อยู่นะเพื่อนโอเคแวนแทง โอเคแวนกูตายแล้วแวนกูเพิ่งเกิดมากูตายแล้วโอเควิเซลสูตรตีบ้านเหลือคลิปตัวหนึ่งโอเคเรารอ stack แล้วก็ปาดโอเค เกือบตุยถ้าตะกี้เราตายหมดนะ มีโอกาสพลิกแน่เพราะโดน shutdown กันรัวๆชัวร์บอกเลย แล้วเสียงหายไปด้วย โอเคขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยกันเล่นนะครับตานี้ถือว่าโอเคมากสุดยอดแล้ว40ดาวกูก็วนอยู่แบบนี้แหละโอเค ได้คะแนนอันดับที่2นะอันดับที่1ก็จะเป็นใครกันนะมาที่1เป็นลิเลียน่านะครับโอเคเล่นดีกันทุกคนเลยนะครับ โอเคลิงก็มิดฟ้าด้วยสกอร์ก็จะมานี้เลยทุกคน 70 แล้วก็5 assist โอเคเทียมจะมานี้เลยนะครับทุกคนแล้วอย่างก็อย่างนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอบฝากคนหนึ่งไลค์คนหนึ่งแชร์นะครับไปแล้วบ๊ายบาย